In my grill trying to phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคย มันคือเจ้า เอ็ม พี วี ขนาดเล็กนะครับ รถเจ็ดที่นั่ง แล้วรถคันนี้มันเพิ่งจะเข้ามา มันยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลย ผมนำมารีวิวก่อนเลยครับ เพราะผมถือว่าตัวนี้มีคนถามผมมาเยอะมากว่ามีเข้ามาบ้างไหมอ่ะ วันนี้จัดเลยครับ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสน เจ้า Mobilio เนี่ยมันเป็นรถขนาดเจ็ดที่นั่งครับ ที่เรียกว่ารถครอบครัวย่อมๆดีกว่า ฉะนั้นตอนนี้มันเป็นที่ต้องการมากของในตลาดรถยนต์มือสองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวให้ชมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยตัวนี้มันจะมาเป็นสีขาวแบบ White Pearl นะครับ แล้วก็ด้านหน้าโคมไฟเนี่ยมันเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แต่ว่าบริเวณด้านล่างเนี่ย บริเวณนี้ครับ มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟ Daytime นะครับ มันจะเปิดและปิดได้ตามไฟหลอดตัวนี้เลยนะครับผม อ่า ถัดมาที่ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสไตล์ อาร์ เอส เลย ตัวนี้กระจังหน้าเป็นแบบ Gloss Black นะครับ สีจะสวยๆ สีดำๆ จะเงาๆเลย แล้วก็โลโก้ อาร์ เอส อยู่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของกระจังที่เป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งนะครับแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว มีแถบโครเมียมด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ สวยมากตัวนี้ ผมมาดูด้านขวามือนะครับ บริเวณโคมไฟเช่นเคย ผมขออนุญาตส่องเข้าไปให้ดูนะครับ ว่าโคมไฟมันสวยแค่ไหนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเค มาด้านล้อกันเลย ล้อตัวนี้นะครับ จะเป็นล้อแบบอลลอยนะครับผม เป็นทูโทนมาในสเปคของยางคือ หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะของด้านในกันเลยนะครับ บริเวณโช้คเดิมๆ อันนี้เพิ่งไปรับรถมาเลยครับ สภาพนี่คือแบบยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ชมกันแบบเรียวๆไปเลยครับผม อ่า บริเวณกระจกข้างนะครับ บริเวณนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วย กระพริบอยู่เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ หรือไฟฉุกเฉินเจ้าตัวนี้ติดตั้งตัวกันสาดมาให้แล้วนะครับ อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีตัวมือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้ อ่า ผมให้ดูบริเวณรอบกว้างก่อนนะครับ แล้วก็บริเวณถังน้ำมัน แล้วก็ล้ออลอยด้านหลังนะครับ สภาพล้อหลังนี่คือ นี่ครับ ไม่มีรอยเลยให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า ขออนุญาตไปที่อื่นกันต่อ บริเวณด้านหลังนะครับของเจ้า Mobilio เนี่ยก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับบริเวณตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกตรงที่สามแล้วก็เสาอากาศจะอยู่บริเวณบนสุดเลยตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คือไฟท้าย โลโก้ Mobilio สวยๆนะครับ แล้วก็โลโก้ Honda อยู่สภาพเดิมสวยๆเลยแล้วที่สำคัญ อาร์ เอส ไอ วี Tech นะ บริเวณด้านหลังจะมีแถบโครเมียมนะครับลากยาวมาที่บริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟทับทิมด้วยบริเวณนี้สองจุดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ชมกันนะครับ กดตรงนี้มันจะเปิดได้ ขึ้นมา บริเวณนี้จะมีกล้องติดด้วยนะครับตรงนี้ ผมเปิดมาแล้วนะครับ ด้านหลังเลยจะเป็นแบบนี้ ด้วยความที่รถเจ็ดที่นั่งครับมันก็จะมีพื้นที่เต็มแบบนี้เลยนะครับ เบาะตัวนี้พับได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพับให้ดูเบื้องต้นนะครับ เราก็มาที่บริเวณนี้ครับมันจะมีที่ดึง ตรงนี้เราปรับเห็นไหมครับปรับไปข้างหน้าเบาะก็จะเอนลงไป ฝั่งนี้เหมือนกันครับปรับบริเวณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมันติด อ่าปุ๊บ อ่าลงไปแล้ว เราก็จะสามารถวางกระเป๋าเดินทางได้นะครับบริเวณนี้ยกเว้นในกรณีที่เราไม่ได้มีคนนั่งแถวที่สามนะครับ ผมให้ดูด้านหลังตรงนี้ว่ามันมีพื้นที่อะไรบ้างจะมีพื้นที่วางของตรงนี้ด้วยนะครับวางมือถือได้แล้วก็วางขวดน้ำได้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกันมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่เก็บอุปกรณ์นะครับเปิดมาได้ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่แรงอ่า ผมเก็บเข้าที่เดิมก่อน แล้วก็จะมีถาดท้ายมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ ดึงขึ้นมาจะมีพรม ห้า ดี อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ บริเวณนี้เลย อ่า เจ้า Mobilio เนี่ยยางอะไหล่อ่ะมันไม่สามารถเก็บในตรงนี้ได้นะครับมันก็จะอยู่บริเวณด้านใต้ของ ตัวรถผมให้ดูนะครับ อ่าบริเวณนี้ยางอะไหล่นะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเคมาบริเวณด้านนี้กัน ผิวพรรณยังดีอยู่เลยครับเจ้าตัวนี้สภาพใหม่ครับผมตัว Mobilio อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ เปิดมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลัง ตรงประตูนะครับ จะเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกันนะครับ ที่เปิดจะเป็นสีเงินเงินด้านนะครับ ที่เขาพ่นสีมาแล้วก็ตัวล็อก ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดกระจกไฟฟ้านะครับ เปิดปิด แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จับ ตรงนี้วางแก้วน้ำหรือขวดได้สองจุดเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันต่อ ด้านในจะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าดำตัดแดงนะครับ มีลวดลายสีแดงตรงกลางด้วย เพิ่มความสปอร์ตด้วยด้ายแดงที่เย็บตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมีหัวหมอนรองอยู่หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่ง แล้วก็ตรงนี้สามารถดึงขึ้นได้นะครับ เป็นสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยด้วยด้านหลัง ตรงนี้เลย ในส่วนนี้ก็ ผมขอเข้าไปนั่งนะครับ ด้านหลัง อ่า ผมเข้ามาแล้ว พื้นที่เล็กรูมนะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งกำปั้นครับ สามารถขยับได้นะครับ ตัวนี้ไม่ติดเลย อ่า ผมแพนมาด้านนี้ต่อนะครับ ผมให้ดูความใหม่ของประตูว่าสภาพของประตูจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวเบาะก็ยังสภาพดีปกติครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เอกสารหรือที่เราเรียกว่ากระเป๋าจิงโจ้นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สองจุด จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เจ้า Mobilio เนี่ยมันจะมีในส่วนของแอร์หลังครับ ตรงนี้ สามจุดนะครับ ในกรณีที่ว่าเรานั่งตรงนี้แล้วเราร้อนเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยพัดลมแอร์ทำงานได้อยู่สามระดับคือสามเบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับ ตรงนี้ปรับไปข้างหลังได้นะครับ ในกรณีที่ว่าแถวที่สามนั่งแล้วร้อน ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวด้านหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวเราชมห้องโดยสารกันนะครับ ด้านหน้าเปิดมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้แผงประตูก็จะเป็นเหมือนเดิมพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ในตัวของที่เปิดจะเป็น สีเงินด้านนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของ ปุ่มฟังก์ชันในการปรับกระจกนะครับทิศทางซ้ายขวา แล้วก็เป็นเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ในส่วนของคนขับจะเป็นออโต้ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีลำโพงอยู่หนึ่งจุดบริเวณนี้ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ขวดน้ำนะครับ แล้วก็วางของได้ ถัดมาที่ด้านนี้นะครับ ฝั่งของห้องโดยสาร เบาะด้านหน้าจะเป็นการปรับมือนะครับ ตัวนี้ที่ผมแจ้งไว้ว่าตัวปรับมือเนี่ยข้อดีของมันเลยคือมันคงทนครับ มันคงทนคือมันอยู่ได้นาน แล้วก็การ maintenance การรักษาเนี่ยมันอะไหล่ไม่แพงครับ ตัวนี้ถูกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมไล่ดูตามจุดต่างๆนะครับ บริเวณนี้เลยผมไล่มาเลยนะครับ อ่าแล้วก็สครับเพจอยู่ตรงนี้ครบเหมือนเดิม นะครับ ผมไล่ขึ้นด้านบนเลย คันนี้จะมีติด อ่าเขาเรียกว่าตัวซับเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมา ทำให้เวลาขับแล้วมันเงียบมากขึ้นครับ เสียงเข้ารบกวนห้องโดยสาร โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ด้านฝั่งขวามือจะมีช่องแอร์อยู่หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่วางของบริเวณนี้ อ่าผมเอากุญแจออกก่อน อ่า มันวางฉอกของได้นะครับ ลึกอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Engine Start แล้วก็เป็นปุ่มของ Traction Control นะครับ อยู่บริเวณนี้ ให้เปิดอย่าปิดนะครับ มาที่ตัวพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นลักษณะทรงสามก้านแนวสปอร์ตนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีในส่วนของ ปุ่มของ Multi Function ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ปรับเปลี่ยนเพิ่มเสียงตรงนี้ได้นะครับ ที่ผมปรับเนี่ย เวลาผมกดเนี่ยที่หน้าจอจะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ของ Honda นะครับ สภาพยังดีเลย สวยเยี่ยมครับ บริเวณของพวงมาลัยนะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลย การใช้งานดีครับผม ดูสิครับ สียังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยตำหนิอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ก้านพวงมาลัยถือว่าสวยนะครับ โอเค ผิวพรรณดีมากครับผม ไปตรงที่เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ตรงกลางกับด้านซ้าย ด้านซ้ายมือจะเป็นตัววัดรอบนะครับ แล้วก็มีสถานะเกียร์ ตรงกลางจะเป็นในส่วนของ อ่าความเร็วนะครับ ที่บอกบอกว่าตอนนี้ขับเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีสถานะของไฟเตือนต่างๆขึ้นบริเวณนี้นะครับ ส่วนริมสุดนะครับ จะเป็นแบบดิจิตอล ตรงนี้จะบอกกิโลที่ขับมาแล้วนะครับ แล้วก็เกจของน้ำมันนะครับ ขึ้นบริเวณตรงนี้เลยนะครับ บอกอุณหภูมิด้วยนะครับ ถอยออกมาด้านซ้ายของคอนโซลรถนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเหมือนพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ตามลายของ Honda เลย สวยนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นช่องแอร์อยู่สองช่องบริเวณนี้นะครับ ถัดลงมาบริเวณนี้ผมขอเข้ามุมนี้ก่อน จะมีในส่วนของปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ กดตรงนี้จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลย ตัวนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนวิทยุรถยนต์แล้วนะครับ จะเป็นแบบ Android นะครับ ตัวนี้จะสามารถใช้งานในส่วนของ Bluetooth Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แค่เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดให้ดูตัวอย่าง อ่า จะเป็นอารมณ์เหมือนกับพวก Android ของโทรศัพท์มือถือเลยครับ อ่า กดกลับไปตรงนี้ อ่า ด้านล่างนะครับจะเป็น Air Auto นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถใช้งานง่ายๆครับ ก็คือมาถึงเปิดตัวนี้แล้วก็กดตัว Auto มันก็สามารถทำงานได้เลยปกติ พัดลม Air สวิงตามอุณหภูมิตามจริงนะครับ แล้วก็อันนี้สถานะของตัวลมแอร์ที่ออกนะครับ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ อ่า แล้วก็บริเวณของด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของช่องเสียบตัว power เอ่อ power outlet นะครับ ตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง เอาไว้เสียบกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีวางของได้ตรงนี้นะครับ วางขวดน้ำได้สองจุดตรงนี้เลย อ่า ตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ อัตโนมัติ ผมเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ว่าตัวเกียร์ใช้งานปกติไม่มีอาการกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้าเกียร์ลื่นเลย อ่า หัวเกียร์สภาพดีนะครับ ตัวนี้ปกติไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าชำรุดนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ R กล้องด้านหลังก็จะทำงานบริเวณนี้นะครับ อ่า ผมเข้าเกียร์สภาพเดิมก่อน โอเค แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะครับ อยู่ใต้นี้ เราใช้งานก็กดลงตรงนี้ลง เราใช้งานต้องการใช้มาเราก็ดึงขึ้นมานะครับ อย่างนี้ เจ้าคันนี้มันติดตั้งตัวที่พักแขนมาด้วยนะครับ อยู่บริเวณนี้เลย สามารถเปิดช่องตรงนี้ได้นะครับ ด้านซ้ายของคอนโซลก็จะมีตำแหน่งของแอร์อยู่หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีลิ้นชักเปิดได้ เอาไว้ใส่ของนะครับ โอเค ในส่วนประตูฝั่งนี้ผมแพนอยู่ใกล้ๆ อ่า นี่ขนาดยังไม่มีการปรุง อ่า ปรับ อ่า เขาเรียกว่า ปรับแต่งสภาพหรือว่าทำความสะอาดรถนั่นเองนะครับ ผมให้ดูเลย สภาพมันเดิมๆ อ่า เบาะนะครับ ก็เป็นเหมือนด้านหลังเลย เบาะหนังแล้วก็มีลายสีแดงนะครับ สวยครับ แล้วก็มีด้ายแดงเย็บเพิ่มความสปอร์ตบริเวณนี้ นะครับ แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านบนในส่วนของม่านบังแดดนะครับ บริเวณนี้จะมีกระจกอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ผมใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็มีไฟส่องสว่างบริเวณนี้นะครับ เปิดใช้งานได้นะครับตัวนี้ ด้านนี้อันนี้คือสายของตัวกล้องนะครับ กล้องหน้ารถเราสามารถนำมาติดตั้งได้เลยเพราะสายเขาเดินเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการดึงตัวม่านบังแดดเราก็ดึงลงมา ฝั่งนี้ก็จะมีกระจกเช่นกันนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับผม อ่าโอเค ตัวนี้จะมีที่จับอยู่สี่นะครับสี่ตำแหน่งคือตำแหน่งด้านหน้าซ้ายขวา แล้วก็ตำแหน่งด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีทั้งสองฝั่งเลย อ่า กระจกเป็นแบบปรับมือนะครับ ตรงนี้ เจ้า Mobilio คันนี้จะมี แอร์แบ็ก อยู่สองตำแหน่งนะครับ บริเวณที่พวงมาลัยหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็บริเวณฝั่งนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อครับผม เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ ผมให้ดูเลยห้องเครื่องนะครับ สภาพเป็นยังไง เครื่องเดินเรียบยังไงนะครับ เจ้า Mobilio ตัวนี้ครับ มาในเครื่องยนต์ของ iVTEC นะครับ ก็ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ขนาดแรงม้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ รองรับน้ำมันเบนซินตั้งแต่ อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับผม รถของเรานะครับที่เพชรยนต์ไม่มีอาการที่แจ้งมาตามนี้นะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับ รถของเราเป็นรถเกรด A นะครับ ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ท่านไหนซื้อไปแล้วแล้วพบอาการเหล่านี้นะครับ สามารถเอารถมาคืนได้เลย ผมการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมไปดูตามตำแหน่งต่างๆของรถยนต์นะครับ ตรงนี้สติกเกอร์ต่างๆ บาร์โค้ดต่างๆยังอยู่ครบนะครับผม รูกลมๆไม่มีรอยตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาเจ้าตัวรถคันนี้ให้ฟังกันนะครับ ว่าราคาค่าตัวของมันเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่กัน ราคาป้ายแดง เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า RS ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสน ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับราคาของค่าตัวเจ้าคันนี้ คุ้มมากๆ สภาพรถแบบนี้ เลขไมล์แค่นี้ โอ้โห คุ้มจริงๆ เอฟ ซี รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจมาชมมาลองรถได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง หรือสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สาม แปด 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 ผมโก้คนดีคนเดิมคนเดียวรอรับสายอยู่นะครับ ในช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆยังมีอยู่นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ยังรออยู่ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผมย้ำเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รอช้าไม่ได้แล้ว และที่สำคัญมันผ่อนต่อเดือนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นครับผม โอ้โห ถูกมาก ใครสนใจรีบแวะมาเลยนะครับ ผมแนะนำคันนี้นานๆมาทีสภาพแบบนี้และหายากครับ ตัวนี้ผมบอกเลย สภาพสวยๆ ผมย้ำจริงๆว่าหายากนะครับ รอช้าไม่ได้แล้ว สุดท้ายนี้แล้วผมรบกวนฝากช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับ คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ
Bass in your face.